เอ่อตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันที่จะชี้ชะตาพรรคก้าวไกลแล้วอะค่ะ
อ๋อ
สำหรับส่วนตัวนี่กังวลเรื่องอะไรตอนนี้ไหมคะ
โอ้ถ้าไม่ถามก็ลืมไปแล้วนะเนี่ยเหลือกี่วันนะเนี่ย
วันที่เจ็ด
โอ้วันที่เจ็ดแล้วครับวันนี้วันที่เท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเก้า
โอ้มันทำงานไม่ลืมทำงานลืมวันลืมคืนครับก็ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งฮะเจ็ดสิงหาคมก็เป็นวันวันหนึ่งนะครับก็ก็เดี๋ยวรอดูครับทำอะไรไม่ได้มากกว่าการรอคอยแล้วก็แล้วก็แล้วก็การรอฟังนะครับ
เห็นพรรคก้าวไกลเตรียมอ่าเหมือนมีการจะตั้งวอลลุ่มที่แล้วก็เหมือนนัดมวลชน บอกว่าให้ใส่เสื้อโลโก้พรรคก้าวไกลมารอฟังคำพิพากษาของศาลที่นี่ใช่ไหมคะ
อ๋อผมคิดว่าก็คือประชาชนก็ถามมาเยอะแหละครับว่ามีที่ไหนให้มาพบกันไหมนะครับเราก็บอกว่าเอาสถานที่ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าประชาชนจำนวนหนึ่งก็บอกว่าจะไปเจอกันที่ศาลไหมนะครับแล้วก็หรือจะไปเจอที่สภานะครับก็รู้สึกว่ากระจัดกระจายอย่างนั้นเราก็คิดว่าก็มาเจอกันที่นี่เป็นลักษณะการอำนวยความสะดวกมากกว่าครับคงไม่ได้มาเรียกมารวมกันหรือว่าเชิญมารวมกันแต่อย่างใดนะครับ
มันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในลักษณะที่ว่าเอ้ยเราอาจจะแบบเป็นการรวบรวมมวลชนหรือเปล่าเผื่อมีข้อผิดพลาดหรือว่ามีทางลบออกมาจากศาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่ไม่ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับเพียงแต่ว่าประชาชนก็ถามว่าจะมาเจอกันที่ไหนอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าโอเคเรามาเจอกันที่นี่แล้วกันนะครับจะได้เป็นการอำนวยความสะดวกเท่านั้นเองครับ ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องรวมตัวกันยังไงเลยฮะเพียงแต่ว่าเราเองก็คิดว่าถ้าเกิดอยู่ดีเราไม่ได้อำนวยความสะดวกเนี่ยเกิดมีประชาชนกลุ่มหนึ่งเข้าไปที่สภาใช่ไหมครับก็ ก็จะก็จะอาจจะ รบกวนการทำงานอีกนะครับแล้วก็อาจจะไม่สะดวกนะครับ บางท่านเกิดอาจจะไปที่ศาลอีกนะครับก็อาจจะไม่ได้รับความสะดวกก็จะมีความหนาแน่นของประชาชนอีกก็คิดว่ามาที่นี่ดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่เอกชนเป็นพื้นที่พักนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกได้แล้วก็เผื่อว่าจะได้พบปะพูดคุยกันนะครับวันนั้นก็ยังไม่ได้คิดนะครับว่าจะมีข่าวลงข่าวร้ายอะไรนะครับก็คิดว่าจะพูดคุยเฮฮากันมากกว่าถือว่าเป็นกิจกรรมสมาชิกสัมพันธ์กันแล้วกัน
พี่พี่วิโรจน์สัญญาณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสัญญาณที่ที่ได้รับมา
สัญญาณใจหรือสัญญาณอะไรนะ ไม่มีเลย
สัญญาณคดีค่ะ สัญญาณ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะครับไม่มีนะก็เราทีนี้ฮะผมก็ยังยืนยันนะครับว่าการแถลง สามองค์ประกอบแล้วกันนะครับหนึ่งคือการแถลงของคุณพิธาเนี่ยเราก็ยืนยันชัดเจนว่าสิ่งที่กกตกกตทำเนี่ยก็ขัดกับระเบียบของตัวเองนะครับแล้วก็มีเงื่อนไขมีกลไกทางกฎหมายหลายหลายอย่างที่ยืนยันความเป็นสุจริตของเราแล้วก็ คิดว่ามีกระบวนการหลายอย่างที่อาจจะ ลัดขั้นตอนหรือว่าไม่ถูกต้องตามระเบียบนะครับ กรณีของคุณชัยธวัฒน์ในการแถลงครั้งที่สองนะครับก็ยืนยันชัดเจนว่าข้อเท็จจริงที่ทางกกตเอาไปร้องต่อศาลเนี่ยก็มีความคลาดเคลื่อนมีความเป็นเท็จอยู่หลายประการนะครับหรืออาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดและเราก็ชี้แจงด้วยว่าไอ้ข้อมูลที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรนั้นแสดงว่าเราก็มีการต่อสู้โต้แย้งทั้งในข้อของข้อกฎหมายนะครับแล้วก็ทั้งข้อเท็จจริงในเรื่องของพยานหลักฐานด้วยที่ผู้ร้องเอาไปร้องต่อศาลนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดหลายคนก็บอกโอ้แค่นี้อาจจะยังไม่พอน่าน่าจะ เชิญเอาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถด้านกฎหมายนะครับที่เป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับเข้ามาให้ความเห็นต่อกรณียุบพรรคหน่อยซึ่งเราก็ได้รับความกรุณาและได้รับเกียรติจากทางท่านศาสตราจารย์ดรสุรพลนิติไกรพจน์นะครับซึ่งท่านก็ชี้แจงอย่างชัดเจนผมคิดว่าคำชี้แจงและการอธิบายของท่านเนี่ยก็คิดว่าน่าจะอยู่ในหลักนิติรัฐและนิติธรรมซึ่งทั้งสามองค์ประกอบเนี่ยเข้าใจว่าศาลรัฐธรรมนูญก็ท่านก็รับไว้พิจารณาซึ่งทำให้เราไม่มีไม่ได้มีความกังวลใจใดๆเพราะเราทำดีที่สุดแล้วเท่าที่พรรคการเมืองพรรคหนึ่งนะครับที่เป็นที่มีประชาชนเป็นเจ้าของจะทำได้นะครับ
เสียขวัญอะไรกันไหมคะใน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 พรรคสมาชิกสส
จริงๆก็ไม่ได้มีเสียขวัญนะก็ไม่ได้มีเสียขวัญอะไรก็ทำงานต่อไปนะเมื่อเมื่อวานก็ผมก็ยังเพิ่งไปสุราษฎร์ธานีแล้วก็นครศรีธรรมราชก็ยังมีปัญหาเรื่องที่ดินทับซ้อนกับเขตป่าสงวนเขตป่าอุทยานให้เราได้แก้ไขกันอยู่เลยนะครับก็ทำงานต่อไปครับ
กรรมการ
อย่าฟุ้งซ่านครับเราก็บอกสสอย่าคิดมากคิดว่าจะยุบไม่ยุบมันเหมือนมันเหมือนเด็ดดอกไม้ไงไม่รู้นะ นั่นนั่นไอ้ตรงนั้นนี่รักไม่รักใช่ไหมไอ้นี่เรายุบไม่ยุบนะคิดไปก็ไม่มีประโยชน์ก็รอวันที่เจ็ดดีกว่า
แต่ผลที่ออกมาก็คือมีได้สองทางก็คือบวกกับลบ ถ้าบวกก็ถือว่าเป็นผลดีกับก้าวไกล แต่ถ้าผลลบออกมาก็คือทางก้าวไกลเองก็มีทั้งเรื่องของพรรคและบุคคลที่จะรับไม้ต่อเรียบร้อยใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้ฮะ เราก็ยังไม่ได้เตรียมการอะไรถึงขนาดนั้นน่ะแต่ผมคิดว่าเราก็มีกลไกและก็มีการตระเตรียมว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปที่เรียกว่าเรามีแผน บี แล้วกันมีแผนสองแล้วกันเพราะว่าจะบอกว่าไม่มีแผนเลยนะครับมันก็คงไม่ใช่แต่บอกโหเราเราเราเชื่อมั่นแน่ๆว่าต้องเดินแผนสองเราก็คงพูดอย่างนั้นไม่ได้คือจะออกมาเป็นผลดีหรือผลเสียเนี่ยผมว่าเรามีทางออกที่เราตระเตรียมไว้ทั้งหมดแต่ก็ต้องยอมรับครับว่ามันก็ต้องใช้พลังงานพลังใจอยู่บ้างเนาะจะบอกว่าชิวๆไม่มีอะไรเลยก็คงเป็นไปไม่ได้แต่มันมีทางออกแหละพอปั้ง เราก็เดินหนึ่ง สอง สาม สี่ไปเลยนะครับแต่ถึงขั้นว่าโหเราเตรียมอะไรไว้แบบเรียบร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอันนี้คงไม่ใช่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ถามกี่ทีก็ตอบเหมือนเดิมอ่ะ นะตอบกี่ทีก็ตอบเหมือนเดิมไม่รู้จะยังไงก็ก็เดินหน้าต่อไปนะครับ
ไม่ไม่วันก่อนที่พี่พี่ต๋อมแถลงกับพี่วิโรจน์แกบอกว่าหลังๆเขาบอกไม่ยุบแล้วไงก็นึกว่าถามว่ามีสัญญาณอะไรไหม
อ๋อคือคือ คือคำถามคืออย่างนี้ฮะ เราเรียกว่าอะไรดีล่ะคือ โอเคแหละมันมีกลไกในการสกัดก้าวไกลแหละเราเชื่ออย่างนั้นนะ เราก็เชื่ออย่างนั้นแหละว่ามีกลไกในการสกัดก้าวไกล แต่ กลไกนั้นน่ะเขาก็ต้องคิดถูกป่ะ ว่าตกลงแล้วนึกนึกภาพว่าธงคือสกัดก้าวไกลถ้ายุบแล้วสกัดไม่ได้ เขาก็อาจจะไม่ยุบถูกป่ะ ถ้ายุบแล้วดันเหมือนถีบหลังก้าวไกลให้วิ่งเร็วกว่าเดิมเนี่ยเขาจะยุบทำไมถูกป่ะนะเราก็คิดก็มีการอนุมานใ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 นทางเลือกนี้เหมือนกันนะครับเราก็เลยคิดว่าแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าบ้านเมือง อยู่ในหลักนิติรัฐนิติธรรมเนี่ยที่สามองค์ประกอบที่เราได้ต่อสู้ไปแต่ผมคิดว่า มันไม่มีเหตุให้ยุบนะ เราก็มั่นใจในความสุจริตของเราอะนะซึ่งเราก็ยืนยันอะ ผมไม่เคยตอบเรื่องนี้ด้วยน้ำเสียงสั่นเครือเพราะผมมั่นใจในความสุจริตของพรรคจริงๆอะดังนั้นเราก็ไม่มีความต้องการเราเราไม่มีความ ต้องกลัวอะไรอะนะเราไม่มีความจำเป็นต้องกลัวอะไรนะครับ ครับผมครับ